ทีนี้วันนี้ที่ดิฉันจะมาพูดก็คือกรณีของการที่มีกระแสของ สิ่งที่นายกเนี่ยนะคะเอาพันคอไปเมืองนอก ก็คือผ้าขาวม้ามันก็เกิดกระแสของคนที่ ดิฉันกำลังจะพูดอย่างนี้ค่ะว่ากำลังจะถามทุกคนอย่างนี้ค่ะว่า ผ้าขาวม้าเนี่ยนะคะที่นายกเขาเอาพันคอไปเนี่ย มันก็มีคนเสือกรู้ดีมาบอกว่าเฮ้ยผ้าขาวม้าเนี่ยมันไม่ใช่เป็นผ้าขาวม้าที่ชาวบ้านเขาทอหรอกไอ้ที่นายกพันคอไปเนี่ยมันเป็นผ้าที่เขาทอมาจากโรงงาน เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าขายได้หรืออะไรเนี่ยนะคะมันก็ไม่ถึงมือชาวบ้านหรอก ซึ่งคนคนนี้นะคะฉันก็บอกว่า ก็ตัวเองก็เป็นคนอีสานไม่ใช่เหรอ นะคะคนอีสานหาอะไรว่ามึงถึงไม่รู้ว่าอะไรอะไรคือสินค้าที่ ทอมือหรืออะไรคือสินค้าที่ เป็นของโรงงานแล้วดิฉันบอกว่าถ้ามันเป็นของโรงงานแล้วยังไง โรงงานเนี้ยเจ้าของเป็นคนไทยไหม แล้วถ้าเกิดมีโรงงานต้องจ้างคนงานไหม คือมึงอะไรกันนักกันหนามึงไม่มีเรื่องจะพูดกันแล้วเหรอ นะคะวันนี้ไปนั่งจีบปากจีบคอมาด้อยค่าเนี่ยรู้ไหมคะว่าคุณไม่ได้กำลังจะด่าทักษิณ นะคะคุณไม่ได้กำลังจะด่าเศรษฐา วันนี้ที่พวกคุณพูดเนี่ยนะคะมันคืออาการของคนที่อิจฉา มึงริษยามึงค่อนแคะอาฆาตมาตร้ายเขานะคะทวงความเจริญ คือมันจะมีนายกสักคนหนึ่งเนี่ยนะคะเอาผ้าพื้นเมืองนะซึ่งดิฉันบอกว่าผ้าที่นายกได้ไปเนี่ย เขาได้จากการลงพื้นที่ตอนที่ไปแถบภาคอีสาน และประชาชนชาวบ้านเนี่ยมอบให้ นะคะกับมือมันจะไปเป็นผ้าโรงงานได้ยังไง อย่างตัวดิฉันเองเนี่ยนะคะเคยไป งานบุญพวกกฐินผ้าป่าถ้าไปทางแถบนู้นเนี่ยนะคะ ชาวบ้านเขาก็จะมาต้อนรับโดยที่เอาผ้าขาวม้าเนี่ยนะคะมาผูกเอวให้ แล้วขากลับก็จะให้หมอนขิดนะครับที่เป็นหมอนรูปทรงสี่เหลี่ยมเนี่ยเอากลับบ้าน มีกะปิปลาร้าหรือจะมีพวกแบบ อะไรที่มันเป็นของชาวบ้านเนี่ยเขาก็จะให้เรามาเยอะแยะมากมายนี่คือน้ำใจของคนต่างจังหวัดน้ำใจของพี่น้องชาวอีสาน ซึ่งไอคนที่พูดเนี่ยเป็นคนอีสานด้วยซ้ำไป นะสำเนียงมึงเนี่ยบอกว่าเป็นคนกรุงเทพนะหมาก็ไม่เชื่อจ้ะ แล้วก็ไปนั่งพูดนะฮะกับไอคนที่มันเมื่อก่อนนี้ก็เป็นแดงอยู่ดีๆตอนหลังไปแดกส้มท้องเสียมั้งคะสมองเสื่อม นะคะจะมาด้อยค่าทำไม การที่คนเนี่ยนะคะเขาใช้ตรงนี้โดยเฉพาะคนระดับเป็นนายกคือถ้าเป็นมึงพันไปเนี่ยหมาก็ไม่มอง อันนี้คือนายกรัฐมนตรีนะคะก็คือนายกเศรษฐาเนี่ยเขาเอาออกไปสู่สายตาของคนชาวต่างประเทศ มึงคิดได้ยังไงถึงไปด้อยค่าอย่างนั้นมึงไม่ได้ด้อยค่านายกเศรษฐามึงกำลังด้อยค่าพี่น้องประชาชนชาวบ้านที่เขาเป็นคนมอบผ้าผืนนั้นๆบางคนเขาจำผ้าเขาได้มึงดูคลิปเลยถ้ามึงไม่รู้มึงไปดูในเพจวันนี้เพื่อพรรคเพื่อไทยทำอะไรมันจะมี พี่น้องแล้วก็จะมีชาวบ้าน ที่เขาจำผ้าที่เขาให้นายกได้เนี่ยเขาเห็นคลิปเนี่ยน้ำหูน้ำตาไหลควาย คนอย่างพวกมึงไม่มีประโยชน์อะไรเลยค่ะ นะคะดิฉันจะบอกว่าพวกนี้เขาเปรียบเทียบว่าอะไรรู้ไหมคะพวกเต่าผุย คือนะคะขนาดโยนลงไปในสระน้ำในบึงในหนองเนี่ยนะคะเต่ามันเห็นมันยังมันไปกินเนี่ยมันยังผุยทิ้งเลยค่ะ นะคะไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลย จะพูดทำไมคะทำไมพวกนี้นอกจากที่จะไม่สนับสนุนแล้วดิฉันถามว่าทำไมต้องมาด้อยค่า มึงไม่เห็นหัวประชาชนเหรอคะ ในฐานะที่ตัวดิฉันเองเนี่ยก็เป็นคนอีสานนะคะดิฉันบอกได้เลยค่ะว่าเรื่องของผ้าขาวม้าเนี่ยมันมีมานานแล้วแล้วก็กูไม่เถียงหรอกค่ะว่าจริงๆแล้วผ้าขาวม้ามันไม่ได้เป็น เกิดขึ้นมาเพราะรัฐบาลนี่หรือนายกเศรษฐา แต่กูจะถามว่าแล้วมันมีมาตั้งนานแล้วมีใครเคยพันคอออกไปเมืองนอกไหมควาย เสร็จแล้วก็มาบอกว่าเสรอมั้งละเสร็จแล้วก็มาบอกว่านู่นนี่นั่นมั้งละอายเขามั้งละอายหาพ่อมึงเหรอคะ จะอายทำไมในเมื่อสินค้าพวกนี้มันทำมาจากมือชาวบ้านเขาทอด้วยใจควาย มึงจะอายทำไมของที่มันเป็นของคนไทยเป็นของชาวบ้าน ที่เขามอบให้มึงด้วยความรักความศรัทธาเนี่ยถ้ามึงอายแสดงว่ามึงไม่ใช่คนไทยถ้ามึงอายแสดงว่ามึงเนี่ยในวันนี้มึงไม่ภูมิใจในความเป็นไทยของตัวมึงเองก็เลยอยากจะบอกว่าตรงไหนที่มึงอยู่แล้วภูมิใจมึงก็ใส่หัวไปอยู่เลยค่ะก็ขอใช้คำนี้เลยค่ะ นะคะ สวัสดีทุกๆคนค่ะนะคะแล้วก็ใครก็ตามนะคะที่ดูวันนี้ถ้าได้เห็นคลิป ถ้าอยากจะดูว่าคลิปอันนี้อยู่ที่ไหนนะคะก็ไปดูได้ที่เพจผู้หญิงคันปากนะคะเอามาลงให้ดูแล้วคือพูดถึงขนาดที่แบบว่าโอ้โหนายกเนี่ยนะคะ เอาผ้าขาวม้าไปพันคอเนี่ยเหมือนกับเพิ่งไปตัดอ้อยมาก็ไม่เถียงค่ะ แล้วดิฉันบอกว่าถ้านายกจะไปตัดอ้อยเนี่ย ไม่มีใครด่าแล้วค่ะ ถ้านายกไปตัดอ้อยจริงๆเนี่ยมีแต่ชาวไร่อ้อยหรือประชาชนเขาจะรู้สึกว่าโอ้โหเป็นนายกที่นู่นนี่นั่น เขาจะไม่ด่านายกเขาจะด่ามึงค่ะ นะมีปากเอาไว้กินข้าวเถอะ ทุกกิจกรรมที่พวกนี้ทำมาดิฉันก็เคยชื่นชมนะคะแต่มาวันนี้มันเป็นอะไรแดกส้มจนสมองเสื่อมนะคะในส้มมันมีสารอะไรใครกินลงไปมาถึงได้คลั่งหลอนกันขนาดนี้ นะ ถามจริงๆนะคะว่าใจพวกคุณทำด้วยอะไร วันนี้ถ้าเกิดว่าจะมีใครสักคนนะคะนำเอาสินค้าที่ชาวบ้านเขาทอก้มหน้าก้มตาทอซึ่งจริงๆเนี่ยบางผืนเนี่ยขายอยู่ไม่ถึง100นะคะ มันก็อยู่ที่เนื้อผ้าบางผืนเนี่ยขายได้100 กว่าบาท ถ้ามันจะเพิ่มมูลค่าเป็น500 1,000เนี่ย มึงจะตายหากันหรือไง ถามหน่อยเถอะค่ะว่ามึงไม่ดีใจเหรอคะว่ามันมีนายกคนหนึ่งที่มองเห็นและให้ความสำคัญกับตรงนี้ ส่วนจะได้หรือไม่ได้เนี่ยเขาก็ทำแหละในขณะที่พวกมึงไม่ได้ทำอะไรเลยเขาเรียกว่านอกจากจะเอาตีนราน้ำแล้วนะมึงยังเอาหัวเนี่ยนะคะทิ่มลงไปในบ่อด้วย ไอ้พวกเต่าผุยนะคะตกลงไปในหนองในคลองในบึงนะเต่ายังไม่แดกเลยค่ะ นะคนอย่างพวกมึงอ่ะ ทักทายทุกๆคนนะคะใครที่เข้ามาแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะนะคะวันนี้ดิฉันบอกว่าหลายๆคนเนี่ย บางคนที่อยู่เงียบๆก็เริ่มออกมาพูดหรืออะไรนะคะออกมาเลยค่ะ วันนี้นายกรัฐมนตรีที่ดิฉันคิดว่า จนกระทั่งถึงเวลานี้ก็ยังคิดว่าท่านเป็นนายกนะคะเพราะวันนี้ท่านถูกยึดอำนาจไปนั้นเนี่ยท่านยังคงสถานะนายกนะคะเพราะฉะนั้นการที่ดิฉันได้เห็นเนี่ยก็เป็นอะไรที่รู้สึกว่าชื่นใจแล้วคอยดูเถอะค่ะ เอาง่ายๆนะคะนี่ฉันพูดแบบว่าไม่กลัวพวกสลิ่มหรือพวกอะไรมันจะมา ทัวร์ลงเลยนะคะ นี่คือสิ่งที่ฉันบอกว่า คนระดับทักษิณเนี่ย นะคะ มึงบอกว่าหายดีแล้วเหรอทำไมไม่ใส่ปลอกคอทำไมไม่นู่นไม่นี่ไม่นั่นก็ไอ้ควายคนเขารักษาตัวมันก็หายไหม แล้วก็เฝือกอ่อนที่คอเนี่ยนะคะบางทีเนี่ยมันใส่เนี่ย มันไม่จำเป็นจะต้องใส่ตลอดเวลาคือมันใส่เพื่อพยุงใส่เพื่อ เขาเรียกว่ารักษาหรืออะไรตามที่หมอสั่งมันไม่ใช่เฝือกแข็งที่จะต้องใส่แล้วคอแข็งอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นที่ฉันบอกว่ามึงก็เป็นคนพูดเองไม่ใช่เหรอ ว่าทักษิณเนี่ยเป็นนักโทษเทวดา ก็ในเมื่อเขาเป็นเทวดานะคะมึงจะเสือกอะไรกับเขา ถ้าคิดว่าเขาเป็นนักโทษเทวดาก็ไม่ต้องไปเสือกค่ะแล้วไม่ต้องไปแปลกใจว่าทำไมเขาหายและไม่ต้องไปแปลกใจว่าพอได้กลับบ้านไม่กี่วันทำไมเดินทางไปนู่นไปนี่ไปได้เขาไม่ได้เป็นผู้ป่วยติดเตียงก็ไอ้ควาย เพราะฉะนั้นเขาต้องไปได้อยู่แล้ว นะคะ ไม่ต้องมาพูดเลย ไปไหนก็ไปค่ะ นะอุละคนอย่างทักษิณเนี่ยกลับมาคอยดูนะคะว่าการเมืองมันจะเปลี่ยนโฉมหน้าขนาดไหนในขณะที่วันนี้นะคะ ท่านทักษิณกลับมา สิ่งแรกที่คนพวกนี้ทำก็คือ พยายามที่จะมโนแล้วก็ พูดอะไรต่ออะไรที่มันเป็นการเหมือนกับด้อยค่าแล้วก็ไม่ต้องพูดอะไรค่ะพูดอย่างเดียวก็คือทักษิณมันโกงทักษิณมันนู่นมันนี่ทั้งที่สุดแล้วดิฉันบอกว่าทักษิณเนี่ย มาถึงวันนี้ เขายอมกลับเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมแล้วมึงจะเอายังไงอีก นะคะไม่ดิฉันถ้าดิฉันเป็นทักษิณนะคะเป็นท่านนายกทักษิณนะคะดิฉันจะบอกได้เลยค่ะบอกว่าไม่ต้องมาห่วงกูเราห่วงพวกมึงกันเองนั่นแหละ นะคะวันนี้เนี่ยหมายกำหนดการของท่านทุกคนก็เห็นแล้วนะคะเพราะฉะนั้นดิฉันบอกว่าการที่เรา ฝ่ายเราเนี่ยนะคะที่พวกมันมาบอกว่าคอยดูเถอะมึงจะต้องเสียใจมึงจะต้องผิดหวัง กูเนี่ยผิดหวังมาแล้วกูเลือกเพื่อไทยกูเลือกทักษิณแล้วมาหักหลังกูมาแทงข้างหลังกูดิฉันบอกเลยค่ะบอกว่า <laughs> มึงไม่เลือกเนี่ยนะคะกูก็ช่วยไม่ได้ วันนี้เสื้อแดงไม่มีอะไรต้องผิดหวังค่ะณัฐวุฒิวันนี้ออกมาพูดก็พูดดีมากนะคะเพราะบอกแล้วว่าคนที่เขามีความสามารถเนี่ยอย่างทักษิณเนี่ยนะคะจะเอาเก็บไว้ทำไมก็เอาเข้ามาใช้งานสิคะเอาเข้ามาช่วยกันบริหารประเทศ แล้วคิดเหรอคะว่านโยบายต่างๆของพรรคเพื่อไทยเนี่ยมันไม่ได้ออกมาจากสมองของคนคนนี้ ไม่ว่าจะเป็น digital wallet ใครมันจะรู้เรื่อง digital wallet ซึ่งนะคะในเมืองไทยพอเพื่อไทยเปิดตัวตัวนี้ขึ้นมาเนี่ยในระดับนักการเงินนักการธนาคารมันยังเหวอเลยค่ะมันยังไม่รู้เรื่องเลย นะฮะมันยังมังงุมมังงาหลากันอยู่เลยมันก็มาจากมันสมองของใครล่ะที่เดินทางอยู่ต่างประเทศที่รู้ว่าในต่างประเทศเนี่ยเขาเป็นอะไรเขาทำกันยังไงมึงนึกไม่ออกเหรอคะแต่กูนึกออก คนเสื้อแดงเขารู้เท่านั้นแหละค่ะ นะคะแล้วไม่ต้องมาบอกว่าพอทักษิณกลับมาแล้วทักษิณจะมานู่นนี่นั่นเขาไม่ทำอย่างนั้นละค่ะ เขามีแต่จะทำให้ประเทศชาติเจริญ แล้วบอกเลยนะคะว่าพรรคเพื่อไทย หลังจากนี้ไปเราจะได้เห็นอะไรดีๆอีกเยอะ และยิ่งถ้าคุณท่านนายกทักษิณเนี่ยนะคะถ้าครบกำหนด แล้วร่างกายท่านหายดีเป็นปกติประเทศไทยเนี่ยนะจะไปจนกู่ไม่กลับวันนี้มีคนเสนอนะคะที่จะทำ complex ที่จะทำ entertain complex แล้วก็จะมีคาสิโนมีนู่นมีนั่นดิฉันได้ยินแล้วหอมกลิ่นความเจริญเรื่องแบบนี้คนเมืองไทยควรทำตั้งนานแล้วที่ไม่ทำก็ประมาณเหมือนแลนบิดนะคะพอทำเสร็จปุ๊บประเทศเพื่อนบ้านหรือประเทศใกล้เคียงหรือพวกที่ไปลงทุนนะตามตะเข็บชายแดนเนี่ยมันกลัว เพราะว่าถ้าเกิดประเทศไทยทำแบบนี้ขึ้นมามันจะหาแดกยังไงคะ ทุกวันเนี่ยนะคะนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเนี่ย เขาก็มาประเทศไทยก่อนแล้วถึงเข้าไปที่ประเทศนั้น ไม่มีใครหรอกค่ะที่ข้ามหัวประเทศไทยไปอ่ะเพราะประเทศไทยมีทุกอย่าง ดิฉันบอกว่าเมื่อ10 กว่าปีที่แล้วเนี่ยนะคะใครมาก็ต้องมาเมืองไทยก่อนเอาง่ายๆว่าไปประเทศเพื่อนบ้าน Wi-Fi ยังไม่แรงเลยค่ะ อันนี้พูดจริงๆนะไปแค่ประเทศเพื่อนบ้านแค่ข้ามแม่น้ำโขงไปเนี่ยนะ Wi-Fi แม่งใช้ไม่ได้แล้วสัญญาณเน็ตหายแล้ว เพราะฉะนั้นประเทศไทยถ้าทำได้อย่างนั้นในแถบประเทศอาเซียนเนี่ย10 ประเทศไม่มีใครสู้ได้แล้วมันกลัว นะคะเดี๋ยวก็จะมาบอกว่าประเทศไทยเราเป็นเมืองพุทธการสร้างคาสิโนไปนู่นไปนี่ไม่นั่นโอ้โหเมืองพุทธหาเลยมันไล่ฆ่ากันอย่างกับอะไร เมืองพุทธที่ไหนคะพ่อฆ่าแม่ลูกฆ่าพ่อฆ่าแม่ ไอ้อย่างเงี้ยไม่เป็นไร รู้ไหมคะว่าทำไมเรามีปัญหาแบบนี้เพราะเราเป็นประเทศที่ยากจนไง ถ้าประเทศเราพัฒนาถามว่าคาสิโนเนี่ยนะใครมันจะเดินเข้าไปเล่นก็ได้เหรอ ก็เขียนกฎหมายให้มันรัดกุมคนที่จะเข้าไปเล่นจะต้องมีหลักทรัพย์มีนู่นนี่นั่นอะไรเขามีวิธีทำค่ะมึงไม่ต้องเสือกหรอกขอให้มันเปิดจริงเถอะถ้ามันเปิดจริงอะไรจะเกิดขึ้นก็จะมีการจ้างงาน นะคะในประเทศอย่างเราเนี่ยดิฉันบอกว่าถ้าทุกคนเนี่ยนะจบปริญญาตรีแล้ว จะต้องทำงานตามสายงานที่เรียนมา รวมทั้งวุฒิเนี่ยนะคะ มันไม่ได้ค่ะ ประเทศอย่างเราเราจะต้องมีนะคะระดับแรงงานที่ลดหลั่นกันไป ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยนะคะประเทศเขาเจริญมากๆการศึกษาของเขาสูงเขาก็ขาดแคลนแรงงาน เขามีวิศวกรระดับที่ประกอบรถยนต์ทำนู่นนี่นั่นแต่นะคะตัวเชื่อมที่จะเชื่อมระหว่างวิศวกรกับกรรมกรเนี่ยไม่มีค่ะ เขาก็ต้องมาหาเอาจากเนี้ยมาจองกันในมหาวิทยาลัยเอกชนต่างๆเนี่ยประเทศจีนก็เหมือนกันตอนแรกๆอ่ะ นะคะมาดูเลยค่ะตามมหาวิทยาลัยเอกชนเนี่ย ใครที่เกรดดีนะคะภาษาดีๆเนี่ยนะคะเขายื่นข้อเสนอให้เลยไปไหม10 ปีเงินเดือน 50,000 กี่ปีกี่ปีได้กลับบ้านมาครั้งหนึ่งแต่คุณต้องเซ็นสัญญากับเขาจะ3 ปี 5 ปีว่าไป นี่คืออะไรที่ฉันพูดนะว่าในที่สุดแล้วประเทศไทยมันพร้อมทุกอย่างแม้กระทั่งแรงงาน ของเราไม่ได้มีแต่ระดับปริญญาตรีเรายังมีเด็กช่างกลอะไรซึ่งมันมีความต้องการมากกว่าวิศวกรซะอีก เพราะว่าในบางสายงานคุณมีวิศวกรคนเดียวนะคะแต่ที่เหลือก็คือคุณจะต้องมีคนกลาง นะระดับปวช ปวส นะหรือระดับม.6 อะไรก็ได้เพื่อไปเชื่อมกับกรรมกรในระดับที่ใช้แรงงานเพราะฉะนั้นเนี่ยดิฉันพูดเลยค่ะว่ามองเห็นกลิ่นความเจริญพอได้ยินพอตั้งแต่ที่เพื่อไทยได้เป็นรัฐบาลเนี่ยดิฉันบอกได้เลยค่ะว่าการันตีได้เลยประเทศไทยต่อไปจะไม่เหมือนเดิมมันจะดีกว่าเดิมมันจะเจริญกว่าเดิมและไม่มีใครเคยทำให้เราเห็นมาก่อนนอกจากพรรคไทยรักไทย สองสมัยของพรรคไทยรักไทยถ้าสมัยที่สองซึ่งจะเป็นปีที่ซ่อมเนี่ยไม่ถูกรัฐประหารดิฉันนึกไม่ออกเลยค่ะว่าลูกหลานเราเนี่ยป่านเนี้ยนะคะจะไปเจริญอะไรกันขนาดไหนเราเสียเวลามาขนาดนี้มึงยังมานั่งทะเลาะกันทำไม ประเด็นแค่ทักษิณป่วยไม่ป่วยก็ในเมื่อมึงคิดว่าเขาเป็นนักโทษเทวดาแล้วจะเสือกไปยุ่งอะไรกับเทวดาละหมาอย่างมึงอะพูดอย่างนี้ละค่ะ นะคะ